วัคซีนที่เราจะใช้กันในช่วงปลายเดือนนี้ซิโนฟาร์มเรามาทำความรู้จักกันแบบละเอียดละเอียดเลยดีกว่านะคะว่าเจ้าวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างที่เราทราบกันดีเนาะเมื่อวานนี้ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยได้เปิดให้ทางหน่วยงานนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็บริษัทต่างๆเนี่ยจองซิโนฟาร์มนะคะวันแรกไปแล้วก็มีคนจองเนี่ยตลอดวันเมื่อวานเนี่ยเกือบ เจ็ดพัน องค์กรด้วยกันนะคะถ้าแบ่งยอดจัดสรรของคนเนี่ยก็สามล้านกว่าคนอันนี้คนจองเองไม่ได้นะต้องจองผ่านหน่วยงานหรือว่าองค์กรเท่านั้นซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลจะมาถึงไทยล็อตแรกเนี่ยหนึ่งล้านโดสในวันที่ยี่สิบมิถุนายนนี้และก็จากนั้นจะทยอยส่งมาทุกๆสิบวันรอบละหนึ่งล้านโดสด้วยกันค่ะตรวจสอบสองวันและดีเดย์ฉีดพร้อมกันทั่วประเทศยี่สิบห้ามิถุนายนนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าซิโนฟาร์มเนี่ยมันเป็นวัคซีนแบบไหนถ้าตามข้อมูลนะคะต้องบอกว่าซิโนฟาร์มเป็นวัคซีนตัวแรกของประเทศจีนเลยนะที่ทางองค์การอนามัยโลกขึ้นทะเบียนสามารถรับรองให้ใช้ในภาวะฉุกเฉินได้และที่สำคัญเลยก็ผ่านการรับรองจากอย.ไทยเรียบร้อยแล้วมีฐานการผลิตสองแห่งค่ะคือแลบที่อู่ฮั่นแล้วก็แลบที่ปักกิ่งซึ่งของที่เราใช้แล้วก็ทั่วโลกใช้เนี่ยจะมาจากแลบที่ปักกิ่งเนาะส่วนที่อู่ฮั่นเนี่ยจะเป็นแลบที่ใช้เฉพาะในประเทศจีนเหตุผลคือแม้จะเป็นบริษัทเดียวกันนะคะภายใต้บริษัทซิโนฟาร์มแต่เขาใช้วัคซีนคนละตัวกันเออเขาว่าอย่างนั้นซึ่งตัวที่องค์การอนามัยโลกรับรองเนี่ยคือตัวที่มาจากแลบปักกิ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามีความปลอดภัยสูงเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายนะคะสามารถใช้ในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ฉีดไปแล้วมากกว่าหกสิบห้าล้านโดสนะคะในห้าสิบเจ็ดประเทศด้วยกันซึ่งเขาบอกว่าต้องฉีดสองเข็มห่างกันประมาณยี่สิบแปดวันแนะนำให้ฉีดในคนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปค่ะเพราะฉะนั้นในเด็กเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ จัดเก็บรักษาง่ายเพราะอยู่ในอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาได้อะตรงนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็จะพร้อมเลยเพราะว่าไม่ต้องใช้รถแช่เย็นสำหรับการขนส่ง สองถึงแปด องศาก็อุณหภูมิเท่ากับตู้แช่เย็นทั่วไปนะคะที่ขวดเขาจะมีแถบเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยซิโนฟาร์มจะออกแบบมาให้คุณหมอเนี่ยใช้งานง่ายมองแค่ที่ตัวขวดรู้เลยว่าวัคซีนเนี่ยพร้อมใช้งานหรือเปล่านะคะ ผลการทดลองฉีดนะคะเขาพบว่าถ้าคนที่ฉีดครบสองโดสแล้วหลังจากนั้นสิบสี่วันพบว่าวัคซีนเนี่ยไปกระตุ้นภูมิในร่างกายให้ป้องกันการป่วยแล้วก็การเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยได้มากถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะรวมถึงผลการทดลองร่วมกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เขาบอกว่าได้ประสิทธิภาพถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวว้าวก็ถือว่าซิโนฟาร์มเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกวัคซีนของไทยนะคะที่ถือว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ได้รับการยอมรับในหลายประเทศเลยอย่างฮังการีเนี่ยที่สหภาพยุโรปก็เป็นประเทศแรกเลยนะคะที่จัดซื้อแล้วก็ยอมรับให้ฉีดซิโนฟาร์มในประเทศของเขาได้ถือว่าเป็นวัคซีนที่น่าสนใจมากๆซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะเดี๋ยวเราต้องรอดูกันดีเดย์ฉีดแล้ว ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ เออ ใครที่จะได้ซิโนฟาร์มแอบกระซิบบอกกันมาหน่อยนะ อันนี้อย่าลืมนะคะว่าต้องเป็นการจัดสรรผ่านทางหน่วยงานเท่านั้น ประชาชนธรรมดาอย่างเราเนี่ยจะ walk in ไปจองอย่างเองได้ไม่ได้นะคะ เออ อันนี้ก็ฝากกันไว้แล้วกัน ส่วนเรื่องของผลข้างเคียง อ่า หลายคนยังสงสัยว่าแล้วไม่มีผลข้างเคียงเลยหรอ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย นอกจากอาการทั่วไปที่พบเจอได้นะคะ องค์การอนามัยโลกบอกว่าเขาเคยมีเหตุรายงานอาการไม่พึงประสงค์ที่รุนแรง สอง เคสด้วยกัน เคสแรกคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง และเคสสองเขาบอกว่ามีความผิดปกติต่อระบบประสาท เออ หรือเป็นโรคไข้สมองอักเสบเฉียบพลันนะคะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนก็เป็นได้ แต่ยังไม่ได้ยืนยันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นอกจากนี้นะคะ ในประเทศจีนเขาฉีดไปแล้วเนี่ยให้กับประชากรเนี่ย ห้าล้านกว่าคนด้วยกัน เขาบอกว่าพบคนที่มีผลข้างเคียงเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคน แต่ในพันกว่าคนเนี้ยเขายังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าเกี่ยวข้องกับซิโนฟาร์ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เออ แต่มันก็เคยเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ขึ้นมา ซึ่งโอว่ามันก็คล้ายๆกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิดอื่นทั่วไปนั่นแหละที่มีได้นั่นเองนะคะ แต่ยังไงก็มีประโยชน์มากกว่าโทษไง
กักตัว ไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน